สวัสดีครับ พบกับไฟฟ้าสร้างอนาคตกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานมันไม่ได้มาฟรีนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวมอเตอร์หรือว่า generator นะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะป้อนพลังงานยังไงเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟนะไปที่ขั้วนะ มันจะมีขั้วอยู่ตรงนี้นะ ขั้วของมันนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนนะครับ เมื่อวานผมหมุนให้ดูแล้วถ้าเกิดว่าเราหมุนเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่าย ก็ไม่ได้มาฟรี ทำไมมันถึงเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันจะต้องมารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ พลังงานมันมาจากพลังงานก็คือตัวแม่เหล็กนั่นเองที่อยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมมันมีแรงดูดอยู่ นะครับ นี่นะ ไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวผมโฟกัสก่อน มันก็จะมีแรงดูดอยู่ เนี่ยเห็นไหมแม่เหล็กนะครับ เอาเหล็กมาจี้มันก็จะดูดนะครับ มันก็คือแรงแม่เหล็กนั่นเอง ที่เราไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปเพราะว่ามันมีแรงจากแม่เหล็กนะที่เป็นธรรมชาตินะครับ ต้องใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยถูกปะและก็ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากได้เราจะต้องหาทางหมุนไอ้เรื่องของการหมุนเนี่ยมันต้องไปนั่งคิดระบบ mechanic อีกทีนึงนะว่าไอ้ระบบ mechanic ของเราเนี่ยจะทำให้มันหมุนแบบต่อเนื่องได้อย่างไรนะครับ ต้องหมุนแบบต่อเนื่องด้วยนะ ถ้าหยุดหมุน ก็จะทำให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลนะครับ มันจะต้องหมุนด้วยความเร็วคงที่ด้วยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือความยาก ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้สร้างพลังงานได้อย่างไร สร้างกระแสได้ยังไง ตัวนี้พลังงานมันมาจากความแตกต่างของของอุณหภูมิ มันมีสอง สองด้านก็คือด้านร้อนกับด้านเย็น ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้มันมีความแตกต่างกันเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะ มันก็จะเคลื่อน มันก็จะเป็นแหล่งกำเนิด ก็จะมีความต่างศักย์เกิดขึ้นนะ มีขั้วนะเกิดขึ้นก็คือบวกกับลบมีความต่างศักย์เท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความแตกต่างของอุณหภูมินะทั้งสองด้านของเราที่เราเอามาจากธรรมชาตินะ ขอย้ำนะ ไม่ได้เราจุดไฟเผาอะไรแล้วมันทำให้เป็นความร้อนนะ อันนี้ก็คือมันก็ต้องเสียพลังงานเนาะ ประเด็นก็คือปัญหาของมันก็คือความน้อยของมัน ความน้อยของมันก็คือมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันสามารถน้อยก็ไม่เป็นไร ก็สะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะเพื่อให้ได้กระแสเยอะนะครับ วันหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการผลิตของมันไปนะครับ สุดท้ายข้อสรุปของเราก็คือมันไม่มีของฟรีหรอก ถูกไหมมันจะต้องมีการทำบางอย่างเพื่อให้ได้พลังงานมา หรือว่าเพื่อให้ได้กระแสไฟฟ้ามา ก็อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายในการที่จะมีพลังงานออกมาให้เราฟรีๆนะครับ มันจะต้องใช้ความรู้ใช้ความคิดนะ ใช้กระบวนการอะไรต่างๆมานะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกับการทดลองของผมนะครับ อดใจรอนะครับ ว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอแล้วก็โชว์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทดลองแล้วนะครับที่นี่นะ และก็ผมก็จะหัดจัด เวทีที่มันเหมือนกับว่าทำยังไงให้มันได้ภาพออกมาสวยงามในการที่จะถ่ายทอดไปให้คนใน YouTube เนี่ยได้ดู ก็อันนี้ก็เริ่มหัดทำเริ่มสร้างชงสร้างฉากเริ่มมีการจัดไฟมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาติดตามนะครับ